ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ นี่ก็มาพอดี มาเฮ็ดงานอยู่สุรินทร์เนาะ มาทาสีอยู่สุรินทร์ พอดีออกมายืนเยี่ยว พอดีเห็นเห็ดปวกจิกออกสองดอก กำลังเห็น โอ้ คือจะออกน้อยแท้ ออกสองดอก มีแนวจิ้ม นี่พี่น้อง มีแต่ดอกงามเลยครับ บ่แม่นเชื้อมันเด้นี่ ของแท้เด้นี่ โอ้ ของแท้เด้อ นี่ มีแต่ดอกดำๆ แหม พี่น้อง มีสองดอก คือออกน้อยแท้เจ้านายเอ้ย เต็มกะต่าแท้ ครับพี่น้อง เห็นสองดอกเนาะ อู้ ดอกงามแท้ แข็งกระเดิง โอ้ย หัก เดี๋ยวสิลองเลาะย่างหาเบิ่งเนาะ สองดอก เห็ดปวกจิก เห็ดปวกสายน้ำเนาะ เอาออก เอาให้ ไอ้ลอยออกไปมันเน่าเบิดเลยบุญ ดอกกำลังงามเลยครับ ของแท้ เอาไว้บ่ ดอก เห็ดปวกเนี่ยออกสองดอก นะ ผู้ใหญ่มันออกสายหัวเนาะ นี่แม่นบ่ ครับเนาะ ติดตามไปเบิ่งเลาะข้างฮั้ว เผื่อมันออกยาวเนาะ แต่นี่มันอาจสิเป็นหางเห็ดปวกก็บ่แน่ ขาวจุนพูน แม่นบ่ เห็ดอีหยังวะ โอ้ย ว่าแต่แม่น ว่าแต่แม่นเนาะพี่น้อง โอ้ย ว่าออกสองดอกเลย มันฮอยอีหยัง มันโกยกินเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย ฮอยอีหยังวะ ฮอยหนู ฮอยกระแตกระฮอก ฮอยหนูบ่ โอ้ย ออกสองดอกแท้ บ่มีเนาะครับพี่น้อง เห็นสองดอก หาย่างหายุงหลาย ไปครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ สิไปทาสีมาแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ